ใช้แอปพลิเคชันคนกลาง For Sure ผ่านระบบ iOS และ Android สำหรับนายหน้าท่านใดที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดแอปคนกลาง For Sure สามารถเข้าไปโหลดได้ที่ App Store และ Play Store จากนั้นให้กรอกข้อมูลเลขบัตรประชาชน และเลขที่ใบอนุญาตบัตรนายหน้าเพื่อลงทะเบียน หากติดปัญหาไม่พบเบอร์โทรศัพท์ในฐานข้อมูล สามารถติดต่อคปภ.ได้ที่เบอร์ 1186 ในวันและเวลาทำการ หรือติดต่อสำนักงานคปภ.ทุกจังหวัด สำหรับมือถือระบบ iOS และ Android ให้กรอกเบอร์โทรศัพท์ของท่าน และกดปุ่มเบอร์โทรศัพท์ โดยจะได้รับ OTP ภายใน 1 วันทำการ เมื่อได้รับรหัส OTP แล้ว เข้าแอปพลิเคชันคนกลาง For Sure อีกครั้ง กรอกรหัส OTP ที่ได้รับ แล้วกดปุ่มยืนยันรหัส หลังจากนั้นตั้งพาสเวิร์ดเพื่อเข้าสู่ระบบ ในแอปจะแสดงข้อมูลทั้งหมดของบัตรนายหน้าประกันชีวิต และประกันวินาศภัย สามารถเลื่อนดูจำนวนครั้งที่ท่านต่ออายุบัตร ในกรณีที่เพิ่งทำบัตรใหม่ การต่ออายุจะขึ้นเป็นศูนย์ สามารถเลื่อนดูข้อมูลของบัตรประกันวินาศภัย หากอบรมต่ออายุแล้ว ระบบจะขึ้นข้อความว่าผ่านการฝึกอบรมเรียบร้อยแล้ว ตัวอย่างบนหน้าจอเป็นบัตรที่เพิ่งทำใหม่ การเก็บชั่วโมงอบรมจึงมีเพียงแค่ 10 ชั่วโมงในการต่ออายุครั้งแรก กรณีต่ออายุมากกว่า 3 ครั้ง จะเป็นบัตรสีเทาตามรูปนี้ ในส่วนนี้จะเป็นข้อมูลบัตรนายหน้าประกันชีวิต การต่ออายุครั้งที่ 3 ขึ้นไป จะมีจำนวนชั่วโมงที่ท่านอบรมสะสมโชว์ขึ้นในแอป จะแบ่งเป็น pillar ต่างๆ หรือหมวดหมู่วิชาที่ท่านได้อบรม ตรงส่วนนี้ท่านสามารถเช็คได้ว่าต่ออายุบัตรไปแล้วกี่ครั้ง นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ท่านสามารถเช็คได้จากแอปพลิเคชันนี้ คือการทำ QR code ข้อมูลบัตรนายหน้าของตัวเอง กดที่ QR code ที่มุมขวาบน จะมี QR code pop up ขึ้นมาให้ท่านเซฟรูปเก็บไว้ ลูกค้าสามารถสแกน QR code เพื่อทราบข้อมูลของบัตรนายหน้าของท่านได้ เมื่อสแกน QR code แล้ว จะได้ข้อมูลบัตรนายหน้าของท่าน ประกอบไปด้วย ชื่อ นามสกุล เลขที่ใบอนุญาต เลขที่บัตรประชาชน วันออกใบอนุญาต และวันใบอนุญาตหมดอายุ นอกจากนี้ยังสามารถตรวจสอบข้อมูลต่างๆ ได้ดังนี้ ตรวจสอบประวัติใบอนุญาตเดิม ตรวจสอบประวัติการถูกร้องเรียน แจ้งเตือนการต่ออายุล่วงหน้าก่อนใบอนุญาตหมดอายุ ทั้งหมดนี้คือการใช้งานแอปพลิเคชันคนกลาง For Sure สามารถเช็คข้อมูลเกี่ยวกับบัตรนายหน้าของท่าน และตรวจสอบชั่วโมงในการอบรมต่อบัตรนายหน้าของท่านได้ ทั้งระบบ iOS และ Android